ครับวันนี้จะพาทำอะไรครับน้องแทน
เดี๋ยวจะมาตัด โดยการใช้โซ่สีทองครับ ขนาดเท่าเดิมเลย 11.5
เราก็จะผสมน้ำมันก่อน
อันนี้เดี๋ยวเราผสมน้ำมันก่อน เพราะว่าเครื่องเป็น2จังหวะ
ก็ต้องใช้น้ำมัน เบนซิน
ใช่ แก๊สโซฮอล์น้ำมันปั๊มได้หมดเลยแต่ว่าเราต้องผสม auto lube น้ำมัน2ที อันนี้เราก็ใส่ไปพอประมาณนี้เราก็เอา2ทีมา
ประมาณ ฝาหนึ่งหรือฝาครึ่งประมาณนี้นะครับ
ใช่ พอ เพราะน้ำมันเราไม่ได้เยอะมาก แค่นี้พอ โอเค จากนั้นเราก็เติมลงใส่ถังเลย ขอโทษครับ หกนิดหน่อยอันนี้ใช้ได้ไหมพี่ต้อง
เต็มไปเลย
ล้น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 
อันนี้ล้นยังไม่เต็ม
แรงไปหน่อย อ่ะ
เราจะได้
เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปตัดกันเลยครับ